สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทั่วประเทศและต่างประเทศนะครับ สบายดีพี่น้องทั้งประเทศลาว บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเด้อ มื้อนี้มากินนะ ข้าวเที่ยงนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้เราก็มีอาหารคือส้มตำนะครับ ส้มตำทอดหมูกรอบ ส้มผักนะครับ ส้มผักกะหล่ำ ผักกับแกล้มก็จะมีผักกระเฉด ผักคะน้า เอ้ย ผักไอ้สลัด แล้วก็กะหล่ำ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง นี่ครับนี่ หมูกรอบมันต้องโรยซะก่อนนะครับพี่น้องเด้อ โรยซะก่อนนะครับพี่น้อง มันถึงจะอร่อย โรยให้พี่น้อง FC ได้เห็นก่อนว่าเราต้องโรยด้วยหมูกรอบแซ่บๆ นะครับ เราถึงรับประทานกัน เอา มาทานด้วยกันครับพี่น้อง มาพี่น้องฝั่งลาวเด้อ พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พี่น้องต่างประเทศ ต่างประเทศหมายความว่าทั้งในทั้งนอกเนาะ ห่วย ใส่นี่ซะเว้ย อย่าใส่มือเถาะ มือไปอัน ใส่เบ็ด เบ็ดปักมือ ปลาดุกปักมือ มันแสบเด้อครับเด้อ ขอใส่ซ้อนนะครับพี่น้อง นะ แซ่บนำกัน แซ่บ ซดน้ำยังไง มีข้าวปุ้นนำเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นเด้อ หยาบจังนะ ขอกินน้ำนะครับพี่น้อง โอ้ คักหลาย คักหลาย มันกินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเนาะ มันก็แซ่บ อาหารโปรดของลุงคมนี่นี่ ตำบักหุ่ง สมัยเป็นเด็กน้อย พ่อแม่ปลูกบักหุ่งไว้ ตอนเที่ยงมากิน กินกับก่อนไปโรงเรียน อาหารหลักแต่ก่อนก็ตำบักหุ่งเลยครับพี่น้อง บ้านใหญ่อย่างตำบักหุ่งก็แม่น <laughs> คือตำบักหุ่ง ตำเองครับพี่น้อง ก็คืออย่าง บ่ค่อยมีหยังกินดอกก็คือ ตำบักหุ่งกินก็ไปโรงเรียน ตำเอง พ่อแม่เพิ่นบ่อยู่ พ่อแม่ไปเฮ็ดนา อันนี้ก็เฝ้าบ้าน เลี้ยงน้องตำบักหุ่ง กินกับหมูกรอบๆ ครับพี่น้อง หมูกรอบๆ เด้อ กางหมูกรอบๆ ยำยากเล็กนะ แถวผู้เฒ่าบ่ค่อยดี <laughs> ตำบักหุ่ง หมูกรอบ ขนมจีนหรือข้าวปุ้นนะครับ เรียกกัน ซดน้ำตำบักหุ่งมานำเนี่ย อันนี้ส้มผักนะครับพี่น้อง ส้มผักกะหล่ำเด้อ แซ่บอยู่ กินกับก็ได้ กินผสมกัน ตามด้วยผักสลัด กินแบบบ้านๆ <coughs> มา มันแซ่บๆ เหมือนกัน พี่น้องเอ้ย หาบ่มีอีกแล้วตำบักหุ่ง เป็นอาหารของคนอีสานเขาเลย ไปอยู่ไสก็ตำบักหุ่ง กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ตำบักหุ่ง มักหา ตำบักหุ่งคือส้มตำมะละกอเนาะ ตำบักหุ่ง ว่านุคมใหญ่มาก ย้อนตำบักหุ่งนี่แหล้ว ครับ อาหารพิเศษก็คือ ยามเป็นบุญเป็นศีลก็ลาบงัวซอยจุ๊นั่นแหละตะกี้ พ่อแม่พาลาบงัว แต่ก่อนเนี่ย <coughs> พวกไก่ พวกเป็ดบ่อึด งัวก็บ่อึด งัวควาย แต่ว่าบ่ค่อยได้กินนี่ครับพี่น้อง บ่อึดแต่บ่กิน เป็นหยังวะจิ เพิ่นสิบ่ฆ่ากรณีหนึ่ง ถ้าพี่น้องมายาม ฆ่าเป็ดฆ่าไก่สู่พี่น้องกิน ลาบงัวคือกัน เป็นบุญเป็นศีลจั่งฆ่าเด้อครับเด้อ สมัยแต่พ่อแต่แม่เฮาบ่กินง่ายๆ เด้ มีอยู่แต่บ่ฆ่าบ่เฮ็ดนะ สมัยนี้คุณครูมาเล่นนำ นำผู้ใหญ่บ้านมาเล่นนำ ตอนนั้นมาเฮือน พี่น้องมายาม แต่กินรสต้มไก่เกี่ยว ลาบงัวคือกัน เป็นบุญเป็นศีลจั่งได้กินซุมื้อ บ่อึดครับซุมื้อนี้ <laughs> บ่เป็นบุญเป็นศีลก็กินอย่างเดียว อยากได้ก็ฆ่ากิน งัวควาย เป็ดไก่ บ่ฆ่าก็ไปซื้อตลาดครับ บ่อึด <coughs> เพราะว่าซุมื้อมันเจริญแล้วเนาะ บิ๊กซี โลตัสพุ้นแหละ เนื้อ อาหารต่างๆ หลาย เน่า เปลือกมะนาวออก ฝนตก มื้อนี้ฝนตกวันมื้อ ว่าจะออกไปกินทางนา ฟ้าก็ฮ้อง บ่ได้ไป กินในเฮือนนี่แหละ กินให้พี่น้องเอฟซีเบิ่ง ตำบักหุ่งทอดหมูกรอบ ปากหมูไหม <laughs> บักเขือเทศบ่ค่อยมักปานใด แต่ผู้หญิงเพิ่นมักเด้อ ผู้หญิงเพิ่นมักมะเขือเทศเด้อ มา หัวตุ๊บหัวตุ๊บเนาะ เส้นข้าวปุ้นนะ ขออนุญาตซดน้ำนะ เพิ่นนั่นตำบักหุ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งเรื่อยๆ เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ ส่งกำลังใจมาให้เด้อครับเด้อ ส่งกำลังใจมาให้ลุงคมคนอุบล ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเด้อ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน ช่องผู้เฒ่าพากินแชนแนลนะครับ ถือไปเป็นหยัง ถือไปแบบนี้ <laughs> ตักปั๊บเลย ง่ายกว่าเนาะพี่น้อง มันตกครับพี่น้อง ตกมาได้ 3-4 มื้อแล้ว โอ้ <laughs> ตอนใหญ่เอา กากหมูก่อนเนาะ นี่นะพี่น้องอยากนำ ตำบักหุ่งเนี่ย ตำเองนะครับเนี่ย ว่าจะไปขอปลาแดกกันนำน้าคุณมาเจ้ ยินข่าวว่าปลาแดกเหี่ยใส่รถ เอามาจากอำนาจ เอาปลาแดกมาจากอำนาจเจริญ ว่าปลาแดกแตกใส่รถ เลยสิว่าสิขอปลาแดกมาตำบักหุ่งอยู่ <laughs> คือสิฮอดแล้วปานนี้ มันจากอำนาจเจริญเนาะ บ้านพญพรเจริญเนาะ ท่านรอง เป็นเงี้ยมันมายามบ้าน เอาปลาแดกมา เอาขึ้นรถมาว่าแตกว่ะ ปลาแดกทั้งคนแซ่บเลย ทั้งอำนาจเจริญทั้งอุบล ผมพริกกับเผ็ด <laughs> พริกหัวเรือเฮา กินแต่ 6 โมงไปนอนตี 3 ซดน้ำส้มผักนะ การกิน ถ้ากินแบบใดก็ได้ มันแซ่บ นั่งกินในบ้านก็ได้ นั่งกินในนาก็ได้ นั่งกินในห้วยในหนอง นั่งในภูเขาได้เบิด มันจะมันแซ่บ เอาหยังกินก่อนก็ได้ กินหยังก่อนก็ได้ ครับ แบบมาพักผ่อนเนาะ อิ่มแล้วบัดนี้ กินพอดี บ่ให้มากไปก็หลายไป น้อยไป ก็ขอฝากนะครับ เป็นพี่น้องชาวยูทูบทุกคน FC ทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ลุงคมคนอุบลนะครับ ช่องผู้เฒ่าพากินแชนแนลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อ สบายดี พี่น้อง